ผู้ที่รอคอยจะได้ตามพระสัญญา เชื่อฟัง ให้พระองค์นำทุกครา เรื่องราวที่ร้ายอันตรายที่เข้ามา พระองค์จะทรงคุ้มครองตัวข้า แม่น้ำลึกเท่าใด ภูเขาสูงแค่ไหน ขอเพียง มีพระองค์ที่ข้าไว้ วางใจ ชีวิตหรือความตาย ไม่อาจพรากข้าต่อไป สัญญาที่มีไว้ไม่เคยเปลี่ยน ผู้ที่รอคอยจะได้ตามพระสัญญา เชื่อฟัง ให้พระองค์นำทุกครา เรื่องราวที่ร้ายอันตรายที่เข้ามา พระองค์จะทรงคุ้มครองตัวข้า แม่น้ำลึกเท่าใด ภูเขาสูงแค่ไหน ขอเพียง มีพระองค์ที่ข้าไว้ วางใจ ชีวิตหรือความตาย ไม่อาจพรากข้าต่อไป สัญญาที่มีไว้ไม่เคยเปลี่ยน ชีวิตหรือความตาย ไม่อาจพรากข้าต่อไป สัญญาที่มีไว้ไม่เคยเปลี่ยน ข้าสรรเสริญพระองค์ สุดชีวิตและหัวใจ ด้วยทำนองและเพลงใหม่ เพราะพระองค์นั้นคู่ควร พระนามเหนือนามใด ทรงฤทธาและเกรียงไกร ฟ้าและดินที่กว้างใหญ่ พระองค์เป็นผู้ครอบครอง จะไม่มีใคร คนใดหรืออำนาจใด มา
สวัสดีครับพี่น้องสมาชิกทุกท่านนะ ในเช้าวันนี้ วันอังคารที่ 21 กันยายน 2021 นะครับเวลา 6 โมงตรงนะในเช้าวันนี้ เราจะศึกษาพระคำของพระเจ้าด้วยกัน พี่น้องเป็นไงบ้างครับทุกคนสบายดีนะครับหากท่านที่เจ็บป่วยอยู่ก็ขอพระเจ้าทรงเยียวยารักษาหากท่านที่ทุกข์ใจไม่สบายขอพระเจ้าปลอบโยนท่านและก็ให้กำลังแก่ท่านทั้งหลาย ในเช้าวันนี้นะครับพระวจนะของพระเจ้า พระวจนะของพระเจ้าที่จะมาถึงพี่น้องนะครับก็อยู่ใน1ซามูเอล นะ บทที่16ก็ต่อจากบทที่15ครั้งที่แล้วนะครับในตอนนี้เราจะพูดถึงดาวิดรับการเจิมเป็นกษัตริย์ ในบทที่15พระเจ้าบัญชาให้กับ กษัตริย์ซาอูลในการที่จะไปทำร้ายและก็ออกไปสู้รบกับ คนอมาเลกแต่เขาไว้ชีวิตและก็เอาสัตว์อ้วนพี และก็สิ่งของที่มีค่าเก็บไว้ นั่นคือเขาไม่เชื่อฟังพระบัญชาของพระเจ้า พระเจ้าก็บอกว่าเขาได้รับการ ปลดจากการเป็นกษัตริย์แล้วและพระองค์ทรงเลือกชายคนหนึ่งนะครับในวันนี้เราจะเรียนรู้ด้วยกัน ก็ก่อนอื่นขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐานของการทรงนำจากพระเจ้า สาธุการแด่พระบิดาพระเจ้าสรรเสริญและขอบพระคุณพระองค์สำหรับในเช้าวันนี้ขอบพระคุณพระองค์ตื่นขึ้นมาด้วยอาการที่สดชื่น และก็เห็นถึงพระพรและการอวยพรที่มาจากองค์เป็นเจ้า การนอนหลับ พักผ่อนในค่ำคืนที่ผ่านมาที่พระเจ้าทรงปกป้องดูแลรวมถึงเช้าวันนี้ที่ข้าพระองค์ทั้งหลายจะฟังพระคำของพระเจ้าที่จะหนุนจิตชูใจให้ข้าพระองค์ทั้งหลายที่จะติดตามและรับใช้พระองค์ต่อไปอธิษฐานของการทรงนามจากพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ในวันนี้นะครับก็1ซามูเอลบทที่16นะครับต่อจากบทที่15นะ พระเจ้าก็ ตรัสกับซามูเอลซึ่งเป็นผู้ รับใช้พระเจ้านะครับบอกว่าเจ้าจะเป็นทุกข์เรื่องกษัตริย์ซาอูลนานเท่าไหร่ นะครับ เพราะว่าเราเห็นว่าซามูเอลนะครับก็เป็นทุกข์ใจแทนคนอื่นเขาค่อนข้างที่จะเยอะ ในบทที่15ที่ผ่านมานะครับก็ซามูเอลก็ทุกข์ใจเรื่องของกษัตริย์ซาอูลเพราะว่าเขาไม่เชื่อฟังพระเจ้า พระเจ้าบัญชาให้เขาไป ทำสงครามแล้วก็ฆ่าคนอามาเลกให้หมดเลยแต่เขากลับไว้ชีวิตเอาแกะและโคสัตว์อ้วนพีสิ่งที่ดีเขาเก็บไว้บอกว่าจะบูชา ถวายแด่พระเจ้า เขาไม่เชื่อฟังแล้วก็พระเจ้าก็บอกกับ ซามูเอลว่าจะทุกข์ใจเรื่องของกษัตริย์ซาอูลเท่าไหร่ พระเจ้าได้บอกกับ ซามูเอลนะครับว่าเราปลดเขาจากการเป็นกษัตริย์เหนืออิสราเอลแล้ว แต่เวลานี้ จงเติมนะครับน้ำมันให้เต็มในเขาสัตว์ มันจะเป็นเขาสัตว์แล้วก็น้ำมันใส่นะครับเพื่อที่จะเจิม นะครับการเจิมนั้นเห็นเล็งถึงการที่บริสุทธิ์นะครับ พระเจ้าใช้ซามูเอลไปหาบุตรของเจสซีชาวเบธเลเฮม แต่ในเวลานี้กษัตริย์ซาอูลก็ยังคงเป็นกษัตริย์ที่ถูกต้องตามกฎหมายที่จะต้องทำงานในช่วงเวลาหรือช่วงวาระที่เขาได้รับมอบหมายจากพระเจ้าให้สิ้นสุดนะครับ ส่วนของดาวิดนั้นเป็นเรื่องของอนาคตที่พระเจ้าทรงมีแผนการและก็เตรียมไว้ให้แล้ว แต่พระวิญญาณของพระเจ้าก็ไม่ได้อยู่เหนือ กษัตริย์ซาอูลแล้ว ซามูเอลก็กลัวนะฮะกลัวกษัตริย์ซาอูลแล้วก็ทูลบอกกับพระเจ้าว่าถ้ากษัตริย์ซาอูล ได้ยิน ว่าเราไปหา คนใหม่ที่จะประเจิมเขาเป็นกษัตริย์ ถ้ากษัตริย์ซาอูลได้ยินเขาอาจจะฆ่าข้าพระองค์เสีย นี่คือสิ่งที่ซามูเอลทูลต่อพระเจ้า พระเจ้าก็มีแผนการนะในการที่บอกและก็บอกกับ ซามูเอลแล้วก็บัญชาให้กับซามูเอลบอกว่านำ นะครับโคตัวเมียบอกว่าไปถวายเครื่องบูชาแด่พระองค์ ถ้ามีคนมาเห็นแล้วก็บอกว่า จะไปไหน ก็บอกว่าไปถวายเครื่องบูชาแด่พระเจ้า ซามูเอลก็ทำตามสิ่งที่พระเจ้าบัญชา เมื่อพวกผู้ใหญ่ ก็เห็น ซามูเอลแล้วก็ต้อนรับแล้วก็กลัวตัวสั่นบอกว่าท่านมา อย่างสันติหรือนะครับ ซามูเอลก็บอกว่าเรามาอย่างสันติ คนถามว่าจะไปไหนเขาก็บอกว่าจะ เอา สัตว์นะครับก็คือแม่โคนะ นำโคตัวเมียบอกว่าไปถวายเครื่องบูชาแด่พระเจ้า เมื่อมาถึงที่นะครับ ก็ให้เจสซีและก็บุตรของเขาทั้ง7คนเนี่ย ชำระตัวให้สะอาด เมื่อซามูเอลนะครับเห็นเอลีอับ ก็คิดว่าโอ้ยพระเจ้าคงเลือกคนนี้แน่เลยเพราะว่ารูปร่างก็ สูงสง่าแล้วก็หล่อ นะครับ แล้วก็ซามูเอลก็ประทับใจนะ เหมือนกับกษัตริย์ซาอูลภายนอกเหมือนทุกอย่างเลย คิดว่าพระเจ้าทรงเลือกคนนี้แน่ พระเจ้าก็บอกกับ ซามูเอลว่าอย่ามองแค่ภายนอกให้ดูที่จิตใจพระเจ้าก็ไม่เลือก เจสซีมีบุตรทั้ง7คนนะครับก็ให้เดินผ่านหน้าซามูเอล ตั้งแต่คนที่1คือเอลีอับมาถึงอาบินาดับแล้วก็ซัมมา ก็เดินผ่านจนถึงตั้งแต่คนที่1ถึงคนที่7พระเจ้าก็ไม่ได้เลือกคนเหล่านั้น ซามูเอลก็ถามว่ามีอีกไหมลูกของเจ้ามีอีกไหม เจสซีก็ตอบว่ายังมีอีกคนหนึ่งคนสุดท้องเขากำลังเลี้ยงแกะอยู่ นะเขากำลังเลี้ยงแกะอยู่ เจสซีก็นำดาวิดมาให้กับซามูเอลก็ เจสซีก็บอกกับซามูเอลว่าเขาเป็นคนที่ผิวแดงๆนะครับมีหน้าตาดีรูปร่างนะครับงาม หน้าตาดีรูปร่างงาม ซามูเอลจึงนำเขาสัตว์นะครับที่เขาเติมน้ำมันนะครับไว้ในเขาสัตว์ก็เจิม ดาวิดท่ามกลางพี่น้องท่ามกลางพี่ชายของเขา และพระวิญญาณของพระเจ้าก็สวนทับดาวิดตั้งแต่นั้นเป็นต้นไป การเจิมเนี่ยเราจะเห็นว่า ผู้รับใช้พระเจ้านะครับผู้เผยพระวจนะนะครับ ก็เจิม ปุโรหิตเจิม เขาในการแต่งตั้งเราจะเห็นถึงว่าภาระหน้าที่ยิ่งใหญ่ที่จะได้รับมอบหมายจากพระเจ้าเขาเป็นคนที่พระเจ้าถูกเลือกไว้นะครับ แล้วต่อมานะครับจากนั้น ในข้อที่ 14นะข้อที่14ถึง23ต่อมา ก็เราจะเห็นว่า เรื่องของกษัตริย์ซาอูล พระวิญญาณของพระเจ้าก็ละจากกษัตริย์ซาอูลและวิญญาณชั่ว จากพระเจ้าก็ ทรมานซาอูล วิญญาณชั่ว จากพระเจ้าคืออะไร เราอย่าเข้าใจผิดนะครับว่าพระเจ้าเป็นวิญญาณชั่วไม่ใช่นะครับอย่าเข้าใจผิดแบบนั้น กษัตริย์ซาอูลอาจจะเหนื่อยหรือหดหู่ใจ นะครับ พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าก็ละทิ้งคือไม่ได้อยู่ในตัวของเขาแล้ว พระเจ้าปล่อยให้วิญญาณชั่วผี นะครับมาทรมานซาอูล นะครับวิญญาณชั่วนะครับไม่ใช่พระเจ้า วิญญาณชั่วมาจาก พระเจ้า แบบนี้ไม่ใช่นะครับแต่พระเจ้าปล่อยให้วิญญาณชั่วนะครับอนุญาตให้วิญญาณชั่วหรือผีเนี่ยมาทรมาน นะครับ วิญญาณชั่วมาจากพระเจ้าไม่ใช่นะไม่ใช่พระเจ้าเป็นวิญญาณชั่วไม่ใช่นะครับพระเจ้าปล่อยให้นะครับอนุญาตให้ ผีหรือวิญญาณชั่วเนี่ยเข้ามาทรมานนี่คือพระเจ้าอนุญาตให้นะครับทรมาน นะครับ นี่คือการลงโทษ เพราะเขาไม่เชื่อฟังพระเจ้า มหาดเล็กนะครับคนที่ใช้ก็ทูล ต่อกษัตริย์ซาอูลบอกว่า พระองค์ขอหาคนที่ดีดพิณเก่งๆเนี่ยมาถวายเผื่อพระองค์จะดีขึ้น แล้วก็มีคนหนึ่งทูลบอกว่าเขาเคยเห็น บุตรของเจสซีคนหนึ่งคือดาวิด ดีดพิณเก่งมากนะครับแล้วก็เป็นทั้งนักรบพูดเก่ง เขาก็นำดาวิดเนี่ยมารับราชการ แล้วก็ดีดพิณถวาย นะครับให้กับ กษัตริย์ซาอูล ในพระวจนะของพระเจ้านะครับได้บอกว่าเมื่อต่อมาเมื่อวิญญาณชั่วนะครับมาเหนือซาอูลเมื่อไหร่ ดาวิดก็หยิบพิณขึ้นมาแล้วก็ถวายแด่ ซาอูลทุกครั้งนะครับเป็นแบบนี้เลยไป จากเรื่องราวในตอนนี้พระวจนะของพระเจ้าในตอนนี้นะครับสิ่งที่เป็นข้อคิดให้กับเรามีอยู่3ประการด้วยกัน ประการที่1คือพระเจ้าทอดพระเนตรที่จิตใจ ในข้อที่7นะครับเดี๋ยวผมจะอ่านให้พี่น้อง ในข้อที่7นะครับบอกว่า แต่พระยาเวห์ตรัสกับซามูเอลว่าอย่ามองดูที่รูปร่างภายนอกหรือความสูงแห่งร่างกายของเขา เพราะเราไม่ยอมรับเขา เพราะพระยาเวห์ไม่ทอดพระเนตรเหมือนที่มนุษย์ดูเพราะมนุษย์ดูที่รูปร่าง ภายนอก แต่พระยาเวห์ทอดพระเนตรที่จิตใจ ดังนั้นสิ่งที่เราได้เห็นในประการที่1คือพระเจ้าทอดพระเนตรที่จิตใจพระเจ้าดูที่ จิตใจของเรา ซามูเอลตัดสินใจนะครับต่อการที่เลือกกษัตริย์องค์ใหม่มาแทนที่กษัตริย์ซาอูลเนี่ย เขาเลือกที่ไหนครับรูปร่างภายนอก รูปร่างภายนอกว่าคนนี้หล่อคนนี้สูงนะครับให้เหมือนกับ กษัตริย์ซาอูลว่าเป็นคนที่หล่อสูง นะครับเป็นคนที่แบบ เขาดูแค่รูปร่างภายนอกดูแค่ความสูงความหล่อเท่านั้น มนุษย์เลือกรูปร่างภายนอกเท่านั้น แต่สิ่งที่สำคัญที่พระเจ้าได้บอกกับคือแต่พระเจ้าทอดพระเนตรที่จิตใจ เพราะพระเจ้าตัดสินใจคนที่มีความเชื่อและลักษณะนิสัยนะครับไม่ใช่รูปร่างภายนอก มนุษย์ทุกครั้งนะครับเรามองแค่ภายนอกคนนี้ดีนะคนนี้แต่งตัวดีนะโอเคนะแต่เราต้องมองเข้าไปในจิตใจว่าทุกอย่างออกมาจากใจ นะครับ เราต้องมองไปที่จิตใจข้างใน นะครับนี่คือสิ่งที่พระเจ้าทรงบอกกับเรานะครับว่าพระเจ้าทอดพระเนตรที่จิตใจบางครั้งเรามองแค่เปลือกภายนอกเท่านั้นแต่ที่สำคัญคือในจิตใจของคนนั้นเนี่ยรักพระเจ้ามีความเชื่อในพระเจ้าจริงหรือเปล่านะครับถ้าเรามองแค่ผิวเผินข้างนอกทุกคนแต่งตัวโอเคดีหมดเลยคนที่ยังไม่รู้จักพระเจ้าคนที่ไม่เชื่อพระเจ้าเขาดีทุกอย่าง นะครับ แต่คริสเตียนต้องต่างจากคนเหล่านั้นก็คือจิตใจนะครับทุกอย่างทำออกมาจากใจใจที่รักพระเจ้าใจที่เชื่อฟังพระเจ้าเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ประการที่สองนั่นคือหนึ่งคนถูกทอดทิ้ง นะครับหนึ่งคนถูกเลือก ใครถูกทอดทิ้งนะครับก็คือพระวิญญาณของพระเจ้าก็ละจากซาอูล แต่สิ่งที่เราได้เห็นก็คือเมื่อ ดาวิดได้รับการเจิมนะครับโดย ซามูเอลท่ามกลางพี่น้องพระวิญญาณของพระเจ้าก็สวมทับเขาเขาเป็นคนที่ถูกเลือกแล้วนะครับหนึ่งคนพระเจ้าบอกแล้วว่าต้องละจาก การเป็นกษัตริย์ตำแหน่งของกษัตริย์แต่เขายังทำงานอยู่เพราะอยู่ในช่วงรับ เป็นกษัตริย์ที่ถูกต้องตามกฎหมาย แต่อนาคตข้างหน้านะครับเขาก็จะจากไปแล้วก็ดาวิดก็มาแทนที่นี่คือสิ่งที่พระเจ้าถูกเลือกไว้นะครับหนึ่งคนถูกทอดทิ้งหนึ่งคนถูกเลือกนะครับคนที่ทอดทิ้งก็คือ ซาอูลนะพระวิญญาณของพระเจ้าก็ละจากเขานะครับและอีกคนหนึ่งก็คือดาวิดก็พระเจ้าทรงเลือกไว้ เชื่อฟังและถูกเลือกให้มาเป็นกษัตริย์ในอนาคตข้างหน้านะครับพระวจนะของพระเจ้าในตอนนี้ก็อยู่ในข้อที่13ถึง14นะครับผมจะอ่านให้ฟังนะว่าซามูเอลจึงนำเขาสักที่มีน้ำมันเจิมเขาไว้ท่ามกลางพวกพี่ชายเขาและพระวิญญาณของพระยาเวห์สวมทับดาวิดตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นไปและซามูเอลก็ลุกขึ้นกลับไปที่รามา ในข้อที่14นะครับบอกว่าพระวิญญาณของพระยาเวห์ทรงละจากซาอูลและ วิญญาณชั่วนะครับซึ่งมาจากพระเจ้าก็ทรมาน เราจะเห็นนะครับว่าเมื่อไม่เชื่อฟังพระเจ้า สิ่งที่ตามมาก็คือพระเจ้าก็ไม่เลือกเขาแล้ว นะครับอีกคนหนึ่งก็คือดาวิด พระเจ้าก็ทรงเลือกเขานะครับสิ่งที่สำคัญจากบทเรียนนี้ที่เราได้เห็นก็คือเราต้องเชื่อฟังพระเจ้านะครับทำให้พระเจ้าพอพระทัยในชีวิตของเรา ประการที่3คือเรียนรู้และเติบโตขึ้นในสถานการณ์ นะครับสถานการณ์ปัจจุบัน เรียนรู้และเติบโตขึ้นในสถานการณ์ปัจจุบันใครต้องเรียนรู้และเติบโตขึ้นคือดาวิดที่เรียนรู้และก็เติบโตขึ้นเขาถูก ให้รับราชการ นะครับในการที่มีของประทานในการที่ดีดพิณเล่นดนตรี นะครับเมื่อกษัตริย์ซาอูลวิญญาณชั่วเข้ามาเขาก็ดีดพิณให้ อารมณ์ดีขึ้น ดาวิดนะครับต้องเรียนรู้ที่อยู่ในเติบโตขึ้นในสถานการณ์ปัจจุบันเขาอยู่ในวังนะครับอยู่รับราชการอยู่ในเชื้อสาย ที่ถูกเรียกนะรับราชการและก็ อยู่ในเชื้อสายที่อยู่ใน กษัตริย์นะครับที่พระเจ้าทรงเลือกไว้แล้วเขาก็เรียนรู้เติบโตขึ้นในสถานการณ์ปัจจุบัน และอนาคตข้างหน้าเขาก็ได้เป็นกษัตริย์นะครับที่พระเจ้าทรงมีแผนการในชีวิตของเขาในข้อที่21นะครับ ดาวิดก็มาเฝ้าซาอูลและรับราชการซาอูลก็ทรงรักดาวิดมากดาวิดก็ได้เป็นคนที่ถืออาวุธของ ซาอูล เขาเป็นคนที่ถืออาวุธของซาอูลนะครับเราเห็นว่าเขาก็เรียนรู้ไปในแต่ละก้าวย้อนกลับมาดูในชีวิตของเราว่าเราก็ต้องเรียนรู้และก็เติบโตขึ้นในปัจจุบัน ชีวิตของเราจะเรียนรู้และเติบโตขึ้นในทางของพระเจ้า นะครับสิ่งที่สำคัญคือ เราต้องเรียนรู้จากพระคำของพระเจ้า นะครับเรียนรู้จากพระคำของพระเจ้าเติบโตขึ้นในฝ่ายวิญญาณที่ติดสนิทกับพระองค์เราต้องอยู่ในสถานการณ์ปัจจุบัน เราไม่ได้อยู่ในอดีตเรากำลังอยู่ในปัจจุบันและจะเข้าไปสู่ในอนาคตข้างหน้า นะครับเราต้องเรียนรู้ไปกับพระเจ้าในทุกๆวัน ก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับวันนี้พระเจ้ากำลังตรัสอะไรกับเราวันนี้พระเจ้ากำลังสอนอะไรกับชีวิตของเราเพื่อที่เราจะเรียนรู้และเติบโตขึ้นในทางของพระเจ้า นะครับชีวิตเราคือการเรียนรู้การเรียนรู้คือการที่ไม่มีสิ้นสุดนะครับทุกวันนี้เราเรียนรู้ไปทุกอย่างทุกอย่างพระคำของพระเจ้าเป็นบทเรียนที่สอนให้เรานะครับที่จะดำเนินชีวิตในแต่ละก้าว แต่ละวันนะครับแต่ละปีแต่ละอนาคตข้างหน้าที่เราจะเรียนรู้ไปกับพระเจ้า ก็ขอพระเจ้าเสริมกำลังอวยพระพรให้กับพี่น้องนะครับทุกท่านในการทำงานตลอดทั้งวันนี้ ขอกำลังนะครับและก็สันติสุข ของพระเจ้าอยู่เหนือพี่น้อง หากพี่น้องนะครับเจ็บป่วยไม่สบายนะครับเราอธิษฐานพึ่งพาและวางใจในพระเจ้า และเราจะเห็นถึงความยิ่งใหญ่และก็การอัศจรรย์ที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรานะครับขอบคุณพระเจ้าด้วยการสำหรับในวันเช้าวันนี้ สาธุการแด่พระบิดาพระเจ้าสรรเสริญและขอบพระคุณพระองค์ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะของพระองค์ หลายครั้งข้าพระทั้งหลายนะครับมองดูที่เปลือกภายนอกแต่พระเจ้าทอดพระเนตรที่จิตใจ ให้เราทุกคนที่จะมีจิตใจที่เชื่อฟังและวางใจในพระองค์มากขึ้น พระเจ้ามีแผนการในชีวิตของเราทุกคน ขอพระเจ้าโปรดเมตตาเสริมกำลังอวยพรให้กับพี่น้องสมาชิกทุกคน ที่จะเติบโตขึ้นในทางขององค์พระเป็นเจ้าเข้มแข็งหากท่านหนึ่งท่านใดเจ็บป่วยไม่สบายขอพระเจ้าทรงแตะต้องเยียวยารักษาให้เขาที่มีความเชื่อเห็นถึงแผนการเห็นถึงการอวยพรเห็นถึงการอัศจรรย์ที่มาจากพระเจ้า สรรเสริญและขอบพระคุณพระองค์ตลอดทั้งวันนี้ ฝากมอบให้กับพระองค์ขอพระเจ้าทรงนำเหนือชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายอธิษฐานทูลขอต่อพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน นะครับก็ขอพระเจ้าเสริมกำลังอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับ
ทำลายรักของพระองค์
สวัสดีครับ
ที่ประทานให้คนที่พระองค์ทรงเลือกไว้ จะวันนี้หรือวันใดแม้ความกันดาร อันตรายสูงสักเท่าใด ลึกแค่ไหนพระองค์อยู่เหนือกว่า พระนามเหนือนามใด ทรงฤทธาและเกรียงไกร ฟ้าและดินที่กว้างใหญ่ พระองค์เป็นผู้ครอบครอง จะไม่